มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ อันนี้ไว้ตรงนี้ ส่วนนี้ไว้กล่องนี้ ฮ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งกำลังเก็บของเล่นอยู่ค่ะ คุณแม่บอกว่าเวลาเล่นของเล่นเสร็จแล้ว จะต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เราจะได้มีของเล่นไว้เล่นนานๆ <laughs> ว่าแต่เล่นไปเล่นมา กุ๋งกิ๋งชักหิวแล้วสิ <laughs> เอ๊ะ ในตู้เย็นมีอะไรอยู่บ้างนะ ขอนึกก่อนนะคะ มีนม ใช่แล้วค่ะ กุ๋งกิ๋งมีนมสดอยู่นี่นะ <laughs> กุ๋งกิ๋งจะเข้าครัวทั้งทีต้องมีอะไรพิเศษอยู่แล้ว วันนี้รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำนมสดอบชีสกันค่ะ เมนูนี้ทั้งหอม ทั้งอร่อย และมีประโยชน์มากๆด้วยนะ เราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ แล้วตามกุ๋งกิ๋งไปเข้าครัวกันเลย และนี่คือวัตถุดิบที่กุ๋งกิ๋งจะใช้ในการทำนมสดอบชีสวันนี้ค่ะ แป้งข้าวโพด เชดดาร์ชีส ไข่แดง น้ำตาล และนี่เลยค่ะ นมสดนั่นเอง เตรียมอุปกรณ์กันครบแล้ว เรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมไข่ไก่กันก่อนนะคะ ตอกไข่ใส่ชาม แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะคะ เพราะขนมนี้เราจะใช้เฉพาะไข่แดงค่ะ เมื่อแยกไข่เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนนะ จากนั้นตั้งหม้อแล้วเทนมสดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาล แป้งข้าวโพด ใส่ไข่แดงที่เราเตรียมไว้ และปิดท้ายด้วยเชดดาร์ชีสค่ะ เมื่อเทส่วนผสมครบแล้ว เราก็คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเทลงในถาดที่รองด้วยกระดาษไขอบขนม แล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ 3-4 ชั่วโมง หลังจากขนมเซ็ตตัวแล้ว เราก็นำมาตัดเป็นลูกเต๋าแบบนี้ จากนั้นก็ทาหน้าขนมด้วยไข่แดง ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ไฟ 180 องศา อบ 10 นาทีค่ะ ว้าว และนี่คือหน้าตาของขนมนมสดอบชีส หอมมากๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้ากินตอนร้อนๆยิ่งอร่อย <laughs> ขนมจานนี้กุ๋งกิ๋งจะเอาไปแบ่งให้คุณพ่อ คุณแม่ และน้องต้นกล้าด้วยค่ะ ตอนนี้กุ๋งกิ๋งขอตัวไปกินนมสดอบชีสก่อนนะ แล้วไปคุยกันต่อที่ Facebook กุ๋งกิ่งแฮปปี้เวิลด์ค่ะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลา 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ